Oh, ah, get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Open up your hate and then never when to make. F B I, open up!
กดตามไป เอ้ยเอ้ยเอาเดี๋ยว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 กูยื้อนะเอากูยื้อนะเอากูยื้อนะ กูมาทรงยื้ออยู่แล้วนะ เอ้ย ปุ๊บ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  มันไม่ง่ายงั้นหรอก <laughs> มึงก็จะเอาให้ได้จริงๆใช่ไหมฮะ คือมึงจะเอาให้ได้จริงใช่ไหมอ่ากูเยอะ <laughs> มึงก็จะเอาให้ได้อะเนอะเออ ความดื้อด้านของมึงเนี่ยอ่ะยอมเลยอะ เฮ้ย <laughs> ไอ้ยังมันเอาให้ได้ <laughs> มันจะยิงกูให้ได้ นี่เอาไอ้นู่นมั้ง ไปยิงไอ้นู่นมั้ง <laughs> ไปยิงไอ้คนนู้นมั้ง อุ้ยโดน <laughs> มันก็จะเอากูได้ มึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูวะ <laughs> มึงเป็นอะไรไอ้เหี้ย มึงเป็นอะไร อะไรอะไร มันเตลโหมดไอ้เหี้ยมันเห็น เบียร์กูทำไมล่ะเพื่อน มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอเพื่อนนะว่ามึงอยู่ตรงนั้นอะ มึงอยู่ตรงนั้นสัตว์กูรู้ <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่เนียนเลยมึงเนี่ยนะ เอา อยู่อย่างงี้กูทั้งวันมั้ยล่ะ ไอ้เหี้ยกูเลยหลุดที่มือจริงๆเลยวะ อ่ะกูเดินทิ้งนะเอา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  ไอ้เหี้ยไปแล้วสัตว์ เหี้ยได้ของมันวะ
พอมันเลิกเล่น
มันอยู่ห้องไหน
ไม่รู้ว่าแต่มันอยู่ข้างล่างไงทอม
โอ้ย ทำไมก็กด skill check ครบนะ แต่ว่าทำไมเครื่องมันล็อกวะ น่าจะได้แล้วแหละหายไปนาน อืม
มันอยู่ข้างบนนี่ก๊อฟ
กูดูแล้วไม่มี กูอยู่ข้างบนกูเดินจากข้างบนมา
แต่เราก็ไม่อยู่นะ โอ้เป็ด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 
ตัวมึงห้าวันนี้กูปั่นไฟละ ขอเอาแต้มปั่นไฟหน่อย
นี่ไงกูเจอมันอยู่ไหน
มันนิ่งจ้ะ
มันยืนนิ่งเลย
ทำไมวะแต่กูเสร็จคือ
กูไม่รู้
เบื่อแล้วไม่เล่นแล้ว
มีโนวันหรือเปล่า
ไม่มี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 เช็คแล้วครบสิบแล้วไม่เช็ค ล็อกเครื่อง deadlock skill check ไอ skill check ท้ายเครื่องไอท้ายเครื่องรัวกับไอ้นี่ไอ ธานา
บ่ปั่นเครื่องไหน
ปั่นห้องข้างล่างตรงบันได
ฮัลโหล ฮัลโหล Can some kind Hello guy Can some guy Q for me
บันไดที่มัน เป็นเซฟ
You Q for me You Q for me
แต่ว่าจะเสร็จแล้วไปรอประตูก็ได้
กูหน้าแบบ
This is it.
อ๋อเฮียเกมมาแล้วสัตว์
แปดสาม
ไอ้เหี้ยกูกว้างมือใส่มันมันไม่มาหากูเลย
เอ้ยเอ้ยมัน
เออ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
มาวน
มากูทำเฮียก็ไม่รู้สัตว์ แล้วกูไลท์เลยแล้วกูไลท์เลยวูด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 
กูกว้างมือใส่มันเมื่อกี้ไอ้ถอง
เออย่าก็คิดถึง
เอามึงข้ามมาให้กูว่าเฮียดิเพื่อน เฮ้ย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 ฮัลโหลกาย เฮ้ย
เป็นเรามาช่วยผม
บลัดเชด
ยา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 
ปั่นเครื่องกลางนะ
บลัดเชด
ยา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 อย่ามาให้
ไม่เอากูละ
เร็ว
เฮ้ย
เอ้า
เหี้ยอะไรเนี่ย
ที่อะไรอ่ะ
โดนกูตัดหน้าทีออกเลย
น้องทำ
อะไร มันไม่ไหวขนาดนั้นเลยต้องกูเอาแดงโอ้
กู โอ้แล้ว
ต้องดูเอาแดงมา
ไอ้เหี้ยเซตทวงเกมเอาเซตทวงเกมมา
ที่อะไร
ทำไมเสียงมันอยู่กับที่
นะ มันเอาเพื่อนมันเอาเพื่อนมันไม่เอากู
ไล่เพื่อน มันมีลูกมันติด ติดหัว
มันอยู่ไหนวะ
เนี่ย
อ้าวมันอยู่เนี่ย
เฮ้ย เอา
เอ้า
อ้าว
อ๋อมารอมารอเล่นไอ้แดงมั้ง แล้วไอ้แดงแล้วไอ้เหี้ยไม่เอาไอ้เหี้ยแดงออกไอ้นี่งอน
เอา
ไอ้กูจะใจอะไรวะเนี่ยวันนี้แบบดูดิ
มาเล่นด้วยตอนแรกมันตอนแรกมันเล่นไอ้ดอกมันเอาไอ้เหี้ยแดงมาก็กูเห็นเพราะว่ากูอยู่กับไอเคเคตอนแรกอะ
ไอ้นี่งอน
ไอ้เหี้ยงอนเลยสัตว์
งอนเลยเหรอ
รอมารอไอ้แดงมั้ง
งอนเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยชุดเลือดด้วย
เราปั่นบ้านเล็ก
มันทำ quest เปล่ามันเลยเล่นแต่ไอแดงเปล่า
มีเฟซแดงด้วยเหรอ
ไม่รู้
เออมีด้วยเหรอ กูก็ไม่รู้ว่ามีเลย
challenge อาจเป็น challenge ไง
เหี้ยกูรั่วเลยสัตว์เจอแต่เหี้ยเลยนะวันนี้
ไอ้เหี้ยก็ไม่เอาออกอะไอ้เหี้ยเขาไม่เอาออกเขายื้อจัดเขายื้อไว้จัด
ไม่ ไม่เจอเพื่อนก็เจอ killer
มึงยังไม่เริ่มเลยนะมึงชักปลั๊กแล้วหรอเกินไป เฮ้ยมึงทำเพื่ออะไรอ่ะ เออเอาเข้าไปแต่ละคน ทีมดีๆทั้งนั้น กูจะฆ่าไอ้จีนให้ดู
พุ่งไปไหน
ไปเร็วรีบดึงทอมรีบดึง
นี่ไงกูดึงแล้วก๊อฟ กลับมาฆ่ามัน <laughs> กลับมาฆ่ามัน ไอ้เหี้ยมันจะลากใส่กูไว้สัตว์ ไม่รู้หรอกเบเกอร์ไม่เอ้ยนี่เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
แทง
นี่เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไร
มึงมาบ้านฟ้าดิ
โอ้ใจเย็น
มึงเข้ามาดูในบ้านฟ้าดิก๊อฟ
ผมฉีกแล้วแล้วเจอโบ้ไอ้เหี้ยเอาไป
เอ้ยเอ้ยขอโทษขอโทษ โบโบอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น โบวิ่งไปทางประตูแล้วไปเปิดประตูเลย ไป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 เดี๋ยวบอกให้ ไปเลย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  เปิดประตูแล้วเบียร์ให้เบียร์ให้ไปเลย โอ้โหแม่งเอ้ย มาเดี๋ยวสัตว์
ผ่านไปผ่านไปสวย
โบคันไปโบคันไปโบคันไปคันไปคันไป คันให้คันให้มันเร็วๆสิ
คันอยู่คันอยู่ ขาได้ดูดี
สองมันจะเอามึงแล้วนะ
ก็มาดิสัตว์มีปัญญาหรือเปล่าอ่ะ ปัญญามีแค่ไหนโบไป
เฮ้ยมาไปเอา
สวย สวย มาดิสัตว์มาดิสัตว์ไอ้ควายไอ้ควาย
เป็นอะไร
ไอ้ควาย เอ้ย
มันเป็นอะไรกับกู
ก๊อฟลาก่อนเพื่อน
เอาไปเลยไม่ต้องไม่ต้องห่วงกู
ไม่ไม่กูไม่ทิ้งมึงเพื่อนกูไม่ทิ้งมึงกูไม่ทิ้งมึง
ไม่รู้มึงจะทำไง
เออกูมีวิธี เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว เฮ้ยก๊อฟก๊อฟเชื่อเชื่อมันในสี่เปอร์เซ็นต์ไหม
เอาดิ
ที่ไหน เอาเอา
โอ้โหได้ด้วย
เอาเอาเอาแล้วเอาแล้ว
ผมจะรอดเปล่า
ก๊อฟต้องมีคนหนึ่งที่รอดเพื่อนมันต้องมีคนหนึ่งที่รอด มันไม่สมควรมีใครตาย
มันต้องรอดสองดิ
ก๊อฟก๊อฟบังกูบังให้กูบังให้กู สวยก๊อฟสวย ลาก่อนเพื่อน
รอดสองไอ้เหี้ยรอดสองไอ้เหี้ยตัวที่สองของกัน
เอาดิเอาดิไอ้สัตว์เอาดิ มาแน่นอนอยู่แล้ว
ไปไปไปเดินไวมากเดินไวมาก
แต่ยังไงก็ต้องยังไงก็ต้องดึง ไม่งั้นเพื่อนตกเฟสฟรี
เดี๋ยวเราช่วย นี่มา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 นี่ตรงทางตรงทาง
เรียบร้อยเนี่ยมึงอยากเล่นน้ำมันได้เล่นสมใจแล้วมึง
ตรงทาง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  แทงหลังหรือเปล่า
น่าใช่น่าใช้แทงหลังมั้ง ถ้าไม่มีก็เฮีย เออสวย
เออมึงปั่นตรงนี้มึงปั่นตรงนี้
สวย ไปเลยเพื่อนไปเลยเดี๋ยวกูเล่นเอง
ยังตามเพื่อนอยู่เลย <laughs> ต้องข้ามไปปั่นฝั่งบ้านใหญ่บ้าน
ได้เยอะใหม่ละมันจะเยอะใหม่ละ โบะลบ เอ้า
อ้าว killer เอ้
ไอ้เหี้ยหอกเลย
ยพวก
จบ จบข่าวเลย ทางนี้คือจบแล้ว ถ้าเล่นงี้คือจบแล้ว เอ๊ะ เล่นมีชั้นเชิงเล่นมีชั้นเชิงเล่นมีชั้นเชิงอ่า มึงทำอะไรเล่นไอเวน เอ๊ะจะถึงเสาอยู่แล้วแค่นิดเดียวเอง อ๋อจะไปล้มครอบแม่เหรอ ก็ได้ ก็ได้ <laughs> อันเดียอยากล้มครอบแมปใช่ไหมได้ไม่มีปัญหาเพื่อน เดี๋ยวมึงรอแป๊บเดี๋ยวมึงรอเรียกเดี๋ยวกูมา เสาเนี้ยมันทานเพื่อน มึงจะไปล้มครอบแมปก็เรื่องของมึง เดี๋ยวมึงดูไฮไลท์ มึงได้ดูเพื่อนมันนอนแห้งตายแน่ กูไม่อุ้ม <laughs> กูไม่อุ้มเอะดิมึงอยากอยู่มุมมุมแมปกูก็จะให้มึงอยู่มุมแมปสมใจอยาก <laughs> มึงอยากอยู่ขอบแมปกูจะให้มึงอยู่สมใจอยาก อะไรไอสัตว์ อยู่ไปเลยกูให้ให้มึงเลยเนี่ยเต็มที่เลยตรงเนี้ย นอนให้สบายใจเลยเพื่อน กูรอดูมึงแห้งตาย อ่า มึงเกลียนใส่กูกูจะเกลียนใส่มึงกลับไอสัตว์อะไร ปล่อยมึงนอนแห้ง ชอบเล่นเกมเสียเวลาก็ไม่บอก แถวนี้ไม่มีหลุมเหรอวะ หลุมน่าจะเกิดแถวนู้นปะ
าววิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาว
อ้าวผมเจอประตูแล้ว
พี่ได้แล้ว
ชี้หายแล้ว
กิฟคาน คานมาเรื่อยๆกิฟคานมาเรื่อยๆคานมาคานมากดดันมันกดดัน เชี่ยไฟแดงติดหลังอ่ะ
เฮีย ป้าด
คานมาเรื่อยๆคานมาเรื่อยๆกิฟ กิฟคานออกได้
ได้ปะ ประตูอยู่ไหน
เดี๋ยวรอรอก่อนรอก่อนรอก่อนประตูอยู่ซ้ายบ้านใหญ่
หันเข้าไม้ทันปะ
ไอ้ทอมอยู่ไหนวะทอม
เชี่ยแม่งเจอผม
ทอมอยู่นู้น
หันเข้าไม้รีโคบไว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 ้รีโคบตรงไม้เลย รอพับไม้เลย เอาดิเอาดิมึงอุ้มดิ
ไม่ได้ไม่ได้อุ้มไม่ได้เออมึงมาดิไอสัตว์มึงมาดิ
เอาดิมึงอุ้มดิสัตว์เอามึงอุ้มดิอ่ะมึงอุ้มดิไอสัตว์มึงอุ้มดิไอสัตว์
โอ้ มึงมาดิไอเวน
อ่ะมึงอุ้มดิไอสัตว์มึงอุ้มดิมึงแน่จริงมึงอุ้มดิเอาเอากูวิ่งตามตูดมึงเงี้ยอ่ะดิอ่ะ
เออ
มึงจะอุ้มมั้ยล่ะเอาดิเอาดิมึงอุ้มดิ
เฮ้ยฮิวฮิว
เอาดิมึงอุ้มดิแน่จริงมึงอุ้มดิไอสัตว์ เอาดิมึงแน่จริงมึงอุ้มดิ ได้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  ไอ้ยิงมันอุ้มแล้ว
เฮ้ยมันอุ้มแล้วอุ้มแล้วมันอุ้มจริง
มันไม่ทัน
เอาละเอาละเอาละเฮ้ยมันฮิวผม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 
ผมหิวไม่ได้ผมผมติดช็อตอยู่ผมติดช็อตขั้นสามอยู่
อยู่ไหนครับผม
เอาสะบัดก่อนสะบัดก่อนดิสะบัดก่อน บล็อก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 
ไม่ปล่อยเหรอมันปล่อยเหรอ
เฮ้ยทางออก
เอ้ยต่ออยู่ไหน
เออมันปล่อยมันปล่อยมันปล่อย
ไป
ไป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 
คุณ
ไอ้เหี้ย
เออปล่อยเอาเถอะ
มันปล่อยออกเฉย
Everything, everything.